ข้อที่ 4 นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในรูปของผลบวกกำลัง 3 เหมือนเดิม โจทย์ก็คือ 64 z กำลัง 3 บวก 125 64 64 เราแยกเป็นกำลัง 3 ก็จะได้เป็น 4 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมคะ 4 4 16 16 4 เป็น 64 z กำลัง 3 บวก 125 125 เราก็แยกออกเป็น 5 คูณ 5 คูณ 5 5 5 25 25 5 เป็น 125 เพราะฉะนั้นตัวนี้จัดให้อยู่ในรูปของ AB 4 กำลัง 3 z กำลัง 3 รวมเดียวค่ะ รวมเป็นหนึ่งเดียว ก็เป็น 4z กำลัง 3 บวก 5 กำลัง 3 จัดให้อยู่ในรูปของผลบวกกำลัง 3 ต่อไป 4z คือ A 5 คือ B เพราะฉะนั้น ตามผลบวกตัวนี้เลยค่ะ หน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปซะเป็น 4z หน้าบวกหลัง คูณ คูณเลยคะ คูณ หน้ายกกำลังสองก็คือ 4z ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ หน้าหลัง บวก บวกหลังยกกำลังสอง หลังยกกำลังสองก็คือ 5 ยกกำลังสองนั่นเอง ต่อไป หาผลลัพธ์ออกมา 4z คงเดิม บวก 5 คงเดิมนะคะ 4z บวก 5 คงเดิม ตัวนี้ 4z ยกกำลังสอง 4 4 เป็น 16 z ยกกำลังสอง ลบ 4 คูณ 5 เป็น 20 20z บวก 5 5 25 เพราะฉะนั้น 64z กำลัง 3 บวก 125 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลต่าง ผลบวกกำลัง 3 ได้ 4z บวก 5 คูณ 16z กำลังสอง ลบ 20z บวก 25 นี่คือคำตอบ